สบายดี สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เรายังอยู่ที่แขวงพงสาลีนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่สำคัญสำคัญ ของเมืองบุญเหนือ แขวงพงสาลีนะครับ สถานที่แรกที่ผมอยากจะแนะนำในวันนี้นั่นก็คือบ้านหงายเหนือ ซึ่งห่างจากเทศบาลแขวงพงสาลีนะครับ ไปทางเมืองยอดอูประมาณ สามสิบ กิโลนะครับ ณจุดนี้ เป็นบ้านของชนเผ่าลื้อ ที่ยังคงความเป็นลื้ออยู่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะวิถีการลงชีวิตของชนเผ่าลื้อนะครับ น่าสนใจมาก ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเรือนนะครับ การ เก็บเกี่ยวผลผลิต การนุ่งถือกันต่างๆนะครับ ถือว่ายังคงความเป็นลื้ออยู่ โดยเฉพาะการปลูกบ้านเรือนนี่แหละครับ น่าสนใจมาก หลังคาเรือนนะ เนื่องจากว่านอกจากว่าจะยังคงความเป็นลื้ออยู่ วัฒนธรรมของลื้ออยู่แล้วนะครับ หลังคาเรือนเนี่ยแทบจะชนกันเลย <laughs> เป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกไป และบ้านเรือนสะอาดสวยงามมาก และบ้านนะครับ เรือนหนึ่งหลังนี่แหละครับ อาศัยอยู่ไม่ต่ำกว่าสองครอบครัว นั่นคือเป็นวิถีชีวิต อันที่สอง คือการเอาฟืนนี่แหละครับ เข้ามาเก็บไว้ในใต้ถุนบ้าน เรียงเป็นตับๆเลย สวยงามครับ สวยงามจริงๆ แล้วฟืนเหล่านี้นะครับ จะเก็บไว้ใช้เวลาทำการผลิต เพาะปลูกต่างๆ เพราะว่าในฤดูกาลนั้นฝนค่อนข้างจะตกชุกนะครับ ไม่สะดวกในการที่จะไปหาฟืนนะ เพราะฉะนั้นแล้วในหน้าแล้งก็จะไปเก็บฟืนเหล่านี้แหละครับ มาสต็อกไว้ใต้ถุนบ้าน สวยงามครับ ของเขานี่เป็นเป็นชนเผ่าลื้อบ่
ค่อยมีลาวแล้วก็มาเอาพวกลือ
อ๋อ เป็นคนลาวผัวลือ
เลย
ฮันเดสนะผู้ข้างหลังอ่ะ
อันนี้นี่อีหย่านี่คนลือละ
อ๋อ ลือแต้ๆเนาะ
ลือแต่
ลือคักๆนี่เนาะแม่เนาะ เดี๋ยวนี้เฮาบ่ได้นุ่งถือแบบเสื้อสุดชนเผ่าเฮาละบ่
มีแต่ยามบุญยามหยังนี่เขาเจ้านุ่งละ
อ๋อยำยำบุญนี่นุ่งอยู่
แม่นละแบบยามเข้าพรรษาแล้วแบบเขาเจ้าทานมีหยังซี่
อ๋อ
อันนั้นนี่นุ่งแต่อยู่ธรรมดาจะนี่บ่นุ่ง
อืมธรรมดาก็นุ่งเครื่องธรรมดาทั่วไป
แม่นแหละยามดองยามหยังก็ฮักนุ่งชุดชนเผ่า
อ๋อยังมีกิจกรรมฮีตคองต่างๆล่ะจังจังนุ่งชุดชนเผ่า
แม่นแหละ
ในส่วนของ บ้านงายเหนือชนเผ่าลื้อ การตั้งเฮือนตั้งศาลนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ เนาะที่ข้าพเจ้าเคยไปมาหลายๆบ้าน ที่เป็นชนเผ่าลื้อนี่ก็ถือว่าฮีตคองต่างๆก็ยังคงความ รักษาไว้อย่างเหนียวแน่น โดยเฉพาะการนุ่งถือ และก็การตั้งเฮือนตั้งศาลต่างๆสังเกตได้ว่าชนเผ่าลื้อนี่สิเอา เอาฟืนท่านผู้ชม ไว้กล้องตารางเฮือน เป็นแบบนี้ ในการเก็บฟืนต่างๆนี่ก็เพิ่นก็สิเก็บเอาในระยะของฤดูแล้งเพื่อกะเกียมไว้สำหรับฤดูฝน เพราะว่าในฤดูฝนนั้นเพิ่นก็สิ อ่าประกอบ การในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเพราะฉะนั้นแล้วฟืนอาจจะหายากพร้อมกับว่ามีฝนตกลงมาก็สิเฮ็ดให้พวกฟืนต่างๆนี่เปียกมันก็บ่มีความเหมาะสมเพราะฉะนั้นเพิ่นก็สิเก็บเอาฟืนต่างๆนี่ในระยะของฤดูแล้ง ก็สิเห็นว่ายังคงความเดิมอยู่คือเก่าเพิ่นบ่ได้ใช้อันน่ะแก๊สไฟฟ้าหรือว่าเตาไฟฟ้าเตาแก๊สต่างๆคือกันอยู่กับอยู่ในเมือง นี่เป็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมอยู่ และสิ่งสำคัญที่ผมประทับใจอย่างมากเลยนอกจากจะเป็นอัตยาศัยที่ไมตรีที่เป็นอันดีงามของชนเผ่าแล้วนะครับนั่นคือความสะอาดความสวยงามของบ้านเรือนต่างๆสุดยอดครับนักท่องเที่ยวที่ไปพงสาลีโดยเฉพาะไปเมืองบุญเหนือนะครับไม่ควรจะพลาดณจุดนี้ครับ จุดต่อไปครับนั่นก็คือบ้านน้ำบุญครับซึ่งห่างจากเทศบาลแขวงประมาณไม่ถึงสิบกิโลนะครับเป็นชนเผ่าผู้น้อย <laughs> อันนี้แหละครับก็ยังยึดถือประเพณีของผู้น้อยอยู่โดยเฉพาะการ เก็บเกี่ยวเพาะปลูกต่างๆนะครับ ไร่นาของ ชนเผ่าผู้น้อยในบ้านดังกล่าวนี้ ถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกล แต่สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตนะครับให้กับพวกเขาเนี่ยได้ดี และสิ่งสำคัญวิถีการดำรงชีวิตต่างๆ ยังคงความเป็นผู้น้อยอยู่นะครับ นั่นคือน่าสนใจมาก ผมก็ได้มีโอกาสขึ้นไปในบ้านเรือนของเขาไปทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ไปสอบถามวิถีการดำรงชีวิตต่างๆ น่าสนใจจริงๆนะฮะถ้าหากว่าเพื่อนๆที่ไปเที่ยวเมืองพงสาลีหรือว่าไปเที่ยวแขวงพงสาลีแล้วก็เมืองบุญเหนือนะครับ ในจุดนี้ก็ไม่ควรพลาดเช่นเดียวกันครับ
เฮ็ดยอบ่
อาอันนี้หนูกัดปะ
บ่แม่นธรรมชาติได้อะนะ
บ่คือว่าหนูกัดขาดเบิดนี่นะ
ธรรมชาติ แม่น
ทวีเขา
อ๋ออันนี้เพิ่นว่า พอตก
เออ
เราลุมเอิ้นว่าพอตก
เขาปลอก็บ่
นี่เอิ้นว่าพอตก เวลาเฮาหนึ่งเข่าแล้ว เอาเข่าใส่นี้
เออ
แล้วก็วีวีวีให้มันเย็นเห็นบ่
อืม
เออ จะได้กินบ่น้ำต้มนี่นะไฟยังดังบ่แล้วนี่ อืม ดังมันได้เด้อ
เมื่อสิจะว่าจะต้อง
ถ้าถ้าดังบ่ได้บ่ได้ผัวเด้ บ่ได้ผัวผู้ที่สอง อ่า
โอ้ผู้ที่สองนี่บ่เอาแล้ว
บ่วะ เอาในดู
อันนี้ให้เขา
อ่านี่ก้อนนี่ก้อนอยู่แต่ว่าให้คนไก่เนาะแต่ว่าคนไทยก็ชื่อ
เขาว่า เขาว่าไม่ยิงเขาผู้น้อยนี่ดุมันแม่นบ่
เนี่ยโอ้เนี่ยนี่
แม่นแหละดูมันแหละบ่ดูมันเนี่ยจะได้กิน
ฮะ ฮะ
นี่
อ่ะ
บนเนาะ
บ่ดุมันบ่ได้กิน
แม่น
ต้องดูมันหน่อยนึงเนาะ
เดี๋ยวนี้เขาดำไว้เนาะเดี๋ยวนี้เขาปลูกไว้ตั้งนั่นใหม่
อ่า ดูดูมันหลายๆก็ได้บ่ต้องหน่อยนึง
โอ้
อืม ยามนาเฮาดำนา
นี่มันก็
แม่นบ่
พักไหน บนครอบอยู่ฮะเขาเฮ็ดครอบอยู่ฮะ
เขาเขาเข้าใจเขาเขาเว้าอยู่บ่
เข้าใจไหม
เออมันต้องร่วมกันจังซี่แม่ ยามนาดำนาเนาะ
แต่ละ
ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเนาะ เกี่ยวข้าวแล้ว ข้าวขึ้นขึ้นบ้านแล้วบัดนี้เฮ็ดเวียกหยังต่อบัดนี้ไปไร่ว่ะ
ทางโซนมักในออ
สวนบักแนง
แม่น
อ๋ออ๋อให้สวนบักแนงเนาะ
ที่อย่างก็ก็ให้ถือนะนี่เขาการเนี่ยเขาเขาบอก
โอ้ โลโลจังไดเดี๋ยวนี้เนี่ยบักแนง
ว่าดูแลไหลว่าเสียพวกเสียเนาะ
โล เสาห้ากลุ่มนี่
สองห้าก็มี
อันดิบ
อันที่
อันแห้งในเส้น
อันดิบ
ส่งเส้นไปเออ
อัน
เส้นไป
เฮง
อ๋ออันแห้งสองแสนปลาย ใครใครใครมาซื้อคนลาวหรือคนจีนมาซื้อ
คนจีน
จีนเข้ามาซื้อ
คนจีนมาซื้อวะ อ๋อคนจีนมาซื้อ ได้หลายบ่ปีหนึ่งหนึ่งเขาได้หลายบ่
บ่ไหลบ่ไหล
มือนี่นี่ปลาลูตัว
บางปีนี้ได้หลายบางปีนี้บ่ได้
แต่รุ่นนี้ไม่จะเอา
อ้าวเจ้าเจ้าได้ปีหนึ่งเท่าไหร่จักจักโล
อันนี้ปลาซะ
อ้าวจักล้านจักล้านถามล้านดีกว่า
สิบไปล้านเลย สิไปล้านไป
ฮะ
ปีกายนี่บ่ได้
เอออันนั้นอยู่ที่นั่นเลยอยู
ปีไก่นี่บ่ได้
อืม
แล้วปีนี้คิดว่าจะเอาจักจักล้าน
่ โอ้ยอูเมืองบิน
บ่ฮู้เทื่อในปีนี้นี่บ่
บ่เก็
บ่เก็บ
มัน
ตบ่ทัน
เทื่อนี่
ไอ้ของใจ
เก็ตกันนะ
บ่ทันเก็บ
เอาวะ
แล้วเท
เทื่อ
ของเจ้าเด้
เอา
ปีไก่ได้เท่าไหร่
นี่ฮะนี่แต่ปีก่อนเราไปเนี่ย
ไปล้าน
สิบไปล้านของเจ้าเด้
เออนั่นเลยเดี๋ยวนี้ทำกูดีแล้ว
จะเป็นล้านไป
ไปล้านปลายเจ้าเด้
แต่ว่าไปไกลนี่นี่
แปดแปดล้านไปแหละ
แปดล้านปลาย คันคอยถามเจ้าเจ้าก็สิว่าแปดล้านปลายนี่นะ
โบเลยเราได้หลาย
ฮะ
เสา
ไปละ
โอ้
ได้หลายนะ
เศร้าไปล้าน
เป็นไร
อ่าโต
มักได้เขานี่
ฮะ
มัก
จับได้ของ
มักมักหลาย
ใจได้
มักหลาย
ของอ๋อของของเรา
อืม
มันหมากหลาย
อืม
อืม
ของพวกเจ้ามันหมากน้อย
อืม
อ้าวคือบ่หมากหลายคือเราซั่นน่ะ
บ่คือได้
บ่ ของเรานี่เข็มน้ำนี่
บ่มาเก้ได้บ่แหละเออ
ฮะ
ของเขานี่เกได้ก็บ่จะบ่มักเลยนี่บ่จับเลยนี่
อยู่เข็มน้ำนี่มีมักไหล
อ๋อของของเจ้าอยู่แคมป์น้ำ
แม่น
อ๋อแต่ว่าของพวกเพิ่นนั่นบ่มีน้ำ โอ้มื้อหน้าละหาแคมป์น้ำเด้อ เออ
บ่มีเลย
บ่มีแล้วหวะโอ้บ่ได้แล้วว
อะไรนะ
ตะกี้นี่ได้โอของเขาก็แต่เดี๋ยวนี้นี่
ะ เออ
พอเลงนี่ก็บ่ได้แล้วบ่มีบ่อนเลยก็เนาะ
อ๋อฟ้ามันแรง
แต่ปีนี้นี่จับในหนึ่งโอ
อ๋อปีนี้จับหน่อยนึง
อืมแต่บ่ได้เก็บเพื่อ
อ๋อคาดคาด
มันสมมุติ
นะ
ว่าปีนี้จะได้จักล้านปีนี้
บ่ทันแจกเนี่ย
นะ
บู๊
มีป้าอยู่ปะ
เก็บเพื่อนี่
สามสิบล้านสี่สิบล้านได้บ่ปีนี้
อ่าเดี๋ยวนี้ป้า
บ่ได้ตีจับนี่
มีนี่
นะ
แต่ราคาตามแล้วเดี๋ยวนี้นี่
ราคาต่ำลงมาแล้ว
อืม
โอ้เป็นจังได๋วะราคาต่ำ
ตะกี้นี่อันที่มัน โลนึงหกสิบพันเดี๋ยวนี้บ่ฮอดแล้ว
บ่ฮอดเหรอ
ไป
สิบหกสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เอ๊ะมันสนุก
ราคามันลงว่ะ
อืมลงแล้ว
อ๋อนอกจากผักแนงแล้วมีมีมีสินค้าอะไรอีกที่เราเก็บไปขายได้
ตามไปเลย
ก็มา
ซอลีเดมาดูดี
มา
มักเดือยมักเดือย
อืม
โอ้เดี๋ยวนี้ถือว่าบ่มีพายุเนาะเฮือนเนาะ
มักเดือยเขาก็ปลูกว่ะ
ปลูกโอ
จะเที่ยวว่าเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เนาะ
ปลูกน้อยคือบ่ปลูกหลายๆปลูกอย่างน้อยนึงปลูกหลายๆแม่
บ่บ่มีที่รักมักจกที่อยู่บ้าน
บ่มีพื้นนี้
โอ้มีพื้นดิน
ปะเป็ดปะไก่นี่
อ่าก็เลยบ่ได้ปลูกก็เลยปลูกหน่อยนึง
อืม
ระหว่างหมักแนงกับหมักเดือยนี่ อันใดอันใดปลูกยากกว่ากันเฮ็ดยากกว่ากัน
บ้านนี้เข้ามาเฮ็ดสนามบินเขาอย่างแค่นี้
ย่างอะไรอีสั่ง
เฮ็ดเดียว
ยากกว่าสอง
ที่ก็
ย่างอะไรอีสั่งก็
เดี๋ยว
อีสานก็ยาก
ย่างอะไร
ว่า
ว้าย
ก็ย่างก็ปลูกแล้วเอาหญ้า
มักได้ยังได้อ่ะเออง่ายจริง
ถือว่าคนบ้านเฮานี่เชื่อใจได้หมด
อีก ไปเก็บอีก
เออ
เบกอีก
เชื่อ
มันเล็กก็บ่แม่นอยู่หมู่นี่อยู่ไกลไกลนี่
รถก็ไป เข้าเข้าไล่มา ก็
อยู่ไกลพุ่นนะบางแดงก็ดี
เออ
โอ้จักลักจากบ้านเขาไป
ได้
ย่างจักชั่วโมงเนาะ
ลักหนึ่งสองลักก็มีโอ้สองสามลักก็เนาะ
ว่าย่างจักชั่วโมง
สองสามสิบนาที
ส้ม ส้มหมูไปก็มีแหละ
สองโมงไป
อ๋ออ่าอ่าอ่าห้าคนนี่ให้บางแดงไปไก่กูมู
นูเด็กมา
บัวดิบัวไม่ชดแต่
ของน้องนี่แหละ
ของน้องนี่
โยเลยโยเลยโยไม่ชดแต่เลย
ของน้องนี่ก็ไก่นั่นแหละ
ของเจ้าก็ไก่ว่ะ
ส้มหนึ่งนี่เขาได้ส้มไป
ของเจ้าย่างจักชั่วโมงฮอด
กินอาหารจีนแล้วเนี่ย
ฮะ
สาม
ไปซื้อ
สามสี่ชั่วโมง
สาม โอ้
ยังไปไกลไกลได้
บ่ต้องเฮ็ดอย่างแล้วมื้อนั้นน่ะ
ไอ้ตัวอย่างเป๊ะมาอีกตอนเล็กก็
เออ
ได้เป่าหนึ่งนี่ แม่หมอเร็ว
เออ แสดงว่าตอนเช้านี่ ย่างตั้งแต่หกโมงเช้า
อืมกินข้าวเช้าเช้าแล้วก็ไปเลย
สิบ อ่าสิบโมงยังฮอด
อืมแล้วก็ได้เป่าหนึ่งสิในเบะมา
ก็เรียกมาคือบ่นอนอยู่พุ่นเลย
ตอนเลยประมาณสามโมง ตอนเลยประมาณสามโมงสี่โมงจึงมาโอ้
นะ
ตอนแรง
ไก่ก็โอ้
อันแล้วเสียเวลานอนพุ่นเลยตัว ขึ้นฮอดผัวที่บอก
ก็นอนก็บ่มีจะ
บ่มีตุ้มนี่
จะไปนอนจะได้
บ่มีตู้เฮ็ดตู้ใส่เออ
บ่มีตุ้มบ่มีน้ำโอ้
เอาน้ำไปนำแล้ววะ
ตู้ได้ไปแล้ว
ไก่ไปได้เลยเนาะ
จับน้ำเดียว
บ่แม่นบ่แม่นเราขึ้นฮอดผัวแล้ว จุดต่อไปครับนั่นคือบ้านบุญเพียงครับ ซึ่งเป็นบ้านที่ห่างออกไปอีกนิดนึงจากบ้านน้ำบุญนะครับบ้านบุญเพียงนะครับ เป็นบ้านของชนเผ่าอาขาพิโซ วันที่ผมไปเนี่ย ไปตรงกับวันที่ของพวกเขานะครับขึ้นบ้านใหม่โอ้โหได้รับการต้อนรับแบบสุดยอดเลยและก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมไปวันนั้นเรารู้สึกว่ามัน ยังไงดีครับมันเข้าถึงแก่นลึกของประเพณีของอาขาพิโซ นั่นก็คือ หลังจากที่ผมเข้าไปร่วมในการ รับประทานอาหารในการขึ้นบ้านใหม่ของเขาแล้วนะครับ มันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมนี่รู้สึกว่า โอ้โหมันถึงขนาดนี้เลยเหรอ นั่นก็คือประเพณีของอาขาพิโซครับโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับถ้าหากว่ามีการแต่งงาน เกิดขึ้น นะครับนะผู้หญิงจะต้องไปอยู่กับผู้ชาย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันก็ตามแต่อยู่คนละบ้านหรือว่าอยู่คนละเมืองก็ตามฝ่ายหญิงจะต้องไปอยู่กับฝ่ายชาย นะฮะ และถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มันสำคัญสำคัญ ฝ่ายหญิงนะครับ จะไม่มีโอกาสได้กลับมาบ้านของตัวเองอีกเลย ฟังให้ดีนะครับถ้าไม่มีเหตุการณ์หรือว่าโอกาส นะครับต่างๆที่สำคัญสำคัญนะ ฝ่ายหญิงหรือว่าเจ้าสาวที่ไปแต่งกับที่ออกเรือนไปแล้วนะครับ จะไม่มีโอกาสได้กลับมาบ้านของตัวเองอีกเลย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเขามีโอกาสได้กลับมา อย่างเช่นที่ผมไปวันนั้นน่ะนั่นเป็นการขึ้นบ้านใหม่ นะครับขึ้นบ้านใหม่ของญาติพี่น้องของผู้หญิงที่แต่งงานไปอยู่กับผู้ชาย นะครับชนเผ่าเดียวกันที่เมืองอื่นหรือว่าที่อำเภออื่นนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสดีเขาก็ได้กลับมา เมื่อกลับมาแล้วถึงวันเวลาที่เขาต้องได้กลับไปอยู่กับสามีของเขา นะครับไปอยู่กับสามีของเขาเนี่ยเขาร้องไห้ออกมานะครับเขาร้องไห้ออกมา ด้วยความอาลัยอาวรณ์ที่จะต้องจากบ้านเขาอีกครั้งหนึ่งกลับไปอยู่กับสามีโอ้จุดนี้แหละครับ เมื่อผมได้ยินเข้า นะครับได้ยินเสียงเขาร้องนะฮะเพราะเขาไม่ร้องเบาๆนะเขาร้องดังมากเลยผมก็เลยถาม นะก็เลยถามชาวบ้านว่าเฮ้ยเขาร้องเพราะอะไร นะครับเขาร้องเพราะอะไร ทีนี้ชาวบ้านก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาร้องเพราะว่านี่แหละครับเขากำลังจะได้เขากำลังจะกลับ จากบ้านเกิดของเขาจากพ่อแม่ของเขานะครับไปอยู่กับสามี นะฮะแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรหนึ่งสามสี่ห้าโอ้โหผมได้ยินแค่นั้นแหละผมก็ มันเป็นอะไรที่แบบนะเข้าใจในจุดนี้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นฮีตคองอย่างหนึ่งของอาคาพิโซคือการขึ้นเฮือนใหม่ <laughs> ก็มีการเฉลิมฉลองและก็ แน่นอนล่ะคลายเครียดกันหลังจากใส่แรงงานมาหลาย <laughs> ไปไปเบิ่งที่อื่นต่อ นั่นคือมันเป็นประเพณีวัฒนธรรมของอาขาพิโซที่บ้านบุญเพียงนั่นเองครับ สถานที่ต่อไปนะครับเรากลับมายังเทศบาลของแขวงพงสาลีนั่นก็คือเมืองบุญเหนือครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาด การค้าขายต่างๆก็ค่อนข้างจะคึกครื้นเนื่องจากว่าเป็นเทศบาลแขวงเสร็จแล้วครับก็ยังมีหมู่บ้านเล็กๆอีกหมู่บ้านหนึ่งของชนเผ่าอาขาเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นชนเผ่าอาขาที่อยู่ในตัวเทศบาลเมืองหรือว่าเทศบาลแขวงนะฮะแต่พวกเขาก็ยังคงความเป็นอาขาอย่างเต็มร้อย นั่นคืออาขาโอมาครับ ซึ่งเป็นอาขาที่ เขาเรียกว่า ยังคงความเป็นอาขาโอมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉพาะวิถีการลงชีวิตการนุ่งเสื้อผ้าต่างๆนะฮะน่าสนใจมากและเป็นเขาเรียกว่าจุดในการที่จะท่องเที่ยว ที่สำคัญอยู่ในเทศบาลแขวงพงสาลีก็ว่าได้ ถือว่าน่าสนใจมากครับและก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายจุดนะครับที่เมืองบุญเหนือซึ่งในวันหน้านะครับผมจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะฮะแต่ว่าสุดท้ายก่อนจากกันไปในวันนี้ก็อยากฝากเพื่อนๆเกี่ยวกับการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศลาวนะครับควรจะเตรียมเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยหลังจากผ่านเอกสารในทุกๆจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการประทับตาพาสปอร์ตหรือว่าบัตรผ่านแดนต่างๆก็ตามนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับทำด้วยตัวเองและก่อนออกจากด่านจะต้องตรวจเอกสารให้เรียบร้อยนะครับว่าของเราได้ประทับตาเสร็จเรียบร้อยหรือยังนะครับก่อนที่จะเดินทางไปทั้งนี้นะครับก็เพื่อจะให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาเที่ยวในในประเทศลาวได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับพบกันวันหน้านะครับเรื่องเล่าของแขวงพงสาลีครับสวัสดีครับ สองสมองต่อไปนี้ ว่าเมียงสิเกิดขึ้น เป็นชนเผ่าลื้อเหรอ สนับสนุนการเดินทางโดย